สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงการดูดวงกันนั่นเองนะคะ ก็คือจะมารีวิวการดูดวงออนไลน์แบบส่วนตัวอะไรเงี้ยครั้งแรกนั่นเองนะทุกคน <laughs> เชื่อไว้หลายคนคงจะแบบอาจจะเชื่อในเรื่องนี้พอสมควรนะคะ แต่ก็ขีดเส้นใต้ไว้ก่อนนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเออก็จะมารีวิวเกี่ยวกับว่าการดูดวงเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง เตรียมอะไรบ้าง แล้วก็ดูดวงผลออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนั้นเนี่ยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเราจะมาเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงครั้งแรกของมิวก็แล้วกันนะคะทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแกจะมารีวิวทำไมเพื่ออะไรอย่างเงี้ยก็อ่าก็มาแชร์เผื่อจะเป็นทางออกอีกทางนึงแล้วกันนะให้ทุกคนได้แบบเอาไปใช้กันเผื่อเราจะมีปัญหาค้างคาใจหรือว่ามีอะไรอยากปรึกษาเนี่ยก็สามารถไปทางนี้ได้นอกจากแบบปรึกษาพ่อแม่หรือว่าเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่ก็เหมือนเปรียบเสมือนที่พึ่งทางใจอีกที่หนึ่งก็แล้วกันนะคะเออ สาเหตุที่มิวเริ่มไปดูดวงเนี่ยก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเหมือนมีอะไรที่แบบมันไม่ค่อยดั่งใจเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะรู้สึกว่าทำอะไรไปรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนั้นวะทำไมมันเป็นแบบนี้วะอะไรเงี้ยก็เลยมีคนแนะนำมาว่าเฮ้ยแกลองไปดูกับหมอดูคนนี้สิอะไรอย่างเงี้ยเออเขาดูดวงแม่นนะไม่ใช่ว่าไก่กานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นของหมอลูกแก้วนั่นเองนะคะทุกคนเอ้ยก็เลยไปดูดวงมาก่อนที่เราจะมาดูดวงออนไลน์เนี่ยมิวก็เชื่อว่าอาจจะมีหลายคนที่แบบชอบดูเขาเรียกอะไรอะดูผ่าน YouTube ใช่ไหมที่เขามีดวงราศีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เปิดไพ่ทำนายดวงตามใน YouTube อะแกทุกคนทุกคนก็จะเป็นนะฉันว่านะดูดวงอย่างนั้นก็เหมือนแบบดูดวงโดยกว้างนะคะแต่ว่าที่เราไปดูดวงส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็คือเป็นดวงของเราจริงๆนั่นเองนะคะไม่ได้เกี่ยวกับห้องของคนอื่นเลย วิธีการดูดวงของหมอลูกแก้วนะคะก็จะใช้เป็นวันเดือนปีเกิดนั่นเองแล้วก็เวลาเกิดก็คือเวลาตกฟากของเรานั่นเองนะคะก็คือจะบอกได้ว่าเราดวงช่วงนี้อยู่ในประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาเอาที่มิวไปสัมผัสที่ไปดูมาเลยนะคะก็คือ add ไลน์เข้าไปนั่นเองมันจะเป็น Line แอดนะคะเขาก็จะบอกมาว่าเป็นเพจเกี่ยวกับอะไรนะคะดูดวงอะไรบ้างอะไรเงี้ยปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะมีรายละเอียดมาบอกไว้ให้ใน Line แอดแล้วเรียบร้อยนะก็คือ add ไลน์เข้าไปแล้วก็ทักไปแล้วก็ปรึกษาได้เลยนะคะแบบอยากดูดวงจังเลยค่ะอะไรเงี้ยเขาก็จะรายละเอียดมาให้นั่นเองนะคะก็มีอยู่หลายราคานะทุกคนไม่ว่าจะเป็นดูดวงแบบรายวันนะคะรายสัปดาห์รายเดือนแล้วก็รายปีทุกคนก็คือเหมือนดวงของเรามันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถปรึกษากับเขาได้อะไรเงี้ยถ้าเราแบบไว้ใจแล้วก็เชื่อใจเขาอะไรเงี้ยก็คือหลังจากนั้นนะคะมิวก็ส่งวันเดือนปีเกิดเขาไปแล้วก็เวลาเกิดไปนะเขาก็จะวิเคราะห์มาสักแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็จะเหมือนว่าให้เราโทรปรึกษากันโทรคุยทางไลน์นะคะทุกคนไม่ได้แบบพิมพ์ตอบอะไรงั้นไม่ใช่นะคะจะเป็นการสนทนาสนทนาทางโทรศัพท์ในไลน์นั่นเองนะคะก็จะพูดคุยกันว่าเออช่วงนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแบบเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่งเราคิดว่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันจริงแกมันจริงไม่จะโหคือเป็นคนที่อยู่ในระหว่างกลางๆนะคะก็คือเชื่อดวงห้าสิบแล้วก็เชื่อการกระทำของตัวเองห้าสิบนั่นเองเลยคิดว่าอ่ะดูแบบขำๆอะไรเงี้ยจะไม่คิดมากก็ได้นะคะแต่มาดูกับหมอลูกแก้วแบบเต็มที่แล้วนะก็รู้สึกว่าโอ้เนาะมันก็เป็นอะไรที่แบบตรงกันอย่างไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าใครไม่เชื่อเลยนะก็ลองมาเขาเรียกเรียกอะไรดีอะก็ไม่ถือกับแบบลองของเนาะถือว่าเป็นการแบบปรึกษาก็แล้วกันอะไรอย่างงี้ดีกว่าเออแล้วเพราะว่าหมอลูกแก้วนะคะจะบอกว่าหลังจากที่ได้ดูดวงกับหมอลูกแก้วเลยนะก็รู้สึกว่าเขาเป็นกันเองมากๆเลยนะก็สามารถพูดคุยได้ตามปกติไม่ได้วิชาการจ๋าเหมือนแบบหมอดูคนอื่นๆที่แบบอาจจะมีเวลานั้นนะคะเวลานี่อย่างนี้คือแบบเขายังเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะวัยรุ่นพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคุยกับเราได้โดยที่แบบไม่เคอะไม่เขินอะไรอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะคะคือทำใจให้สบายเลยไม่ต้องกลัวอะไรใดทั้งสิ้นนะคะก็คือปรึกษาไปตามที่เราแบบเดือดเนื้อร้อนใจได้เลยนะทุกคนเช่นวันนี้มีปัญหาเรื่องการเงินจะทำยังไงให้มันดีขึ้นดีคะหรือว่ามันจะดีขึ้นเป็นประมาณไหนอะไรยังไงเงี้ยส่วนตัวมิวก็ปรึกษาในเรื่องของการงานการเงินซะมากกว่าอะไรเงี้ยนะคะก็จะบอกละเอียดมาว่าช่วงนี้ช่วงนี้จะเป็นประมาณนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะมีได้มาช่วงนั้นช่วงนี้เลยคือเราก็ปรึกษาไว้เอาเป็นอีกตัวเลือกนึงที่เราจะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะทุกคนไม่พูดถึงขนาดให้แบบเฮ้ยจะต้องเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ดูไว้เป็นที่พึ่งทางใจมากกว่านะ ส่วนการเตรียมตัวก่อนการดูดวงนะคะมิวจะบอกว่าอยากจะให้คิดคำถามไปเลยนะคะว่าถ้าใครเผื่อใครแบบอยากรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย list คำถามไปเลยนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการคุยนั่นเองนะคะเพราะว่าเขาอาจจะมีเวลาจำกัดในการคุยนั่นเองก็เลือกเอาที่เราแบบสำคัญจริงๆที่เราอยากจะรู้จริงๆตอนนั้นมากกว่านะคะอยากจะให้คิดคำถามให้ดีๆนะเขาจะได้ตอบได้แบบได้ตรงจุดกับที่เรามีปัญหานั่นเองนะคะทุกคนการดูดวงครั้งนั้นเนี่ยคือมิวไม่ได้คิดคำถามไปไงคะก็เลยแบบรู้สึกว่าอาจจะมานึกได้ที่หลังอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะให้ทุกคนน่ะลองคิดคำถามไปเลยนะคะก่อนการดูดวงเพื่อที่ได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วในการตอบคำถามแล้วก็ตรงจุดกับที่เราเป็นนั่นเองนะคะตอนนั้นก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเท่าไหร่ก็เลยแบบถามอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยแต่พี่เขาก็ตอบดีนะคะคือพูดกับเราแบบเป็นกันเองแล้วก็เรารู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อที่แบบหลังจากที่เราได้ปรึกษาแล้วก็พูดคุยกับพี่หมอลูกแก้วนั่นเองนะทุกคนก็เป็นอะไรที่แอบตื่นเต้นนิดๆนะเพราะมันแบบค่อนข้างตรงอ่ะทุกคนคือมันมันตรงกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลย เอ้ยไปลองดูกันได้นะคะทุกคนมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่บางคนคิดนะตอนแรกคิดว่า นี่จะแบบไม่เคยคิดจะดูดวงเลยแบบส่วนตัวเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวกลัวว่ามันจะไม่ดีแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่ดูดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าใครที่แบบอยากลองดูจริงๆก็สามารถไปปรึกษากับหมอลูกแก้วได้นะคะทุกคนการดูดวงอะไรอย่างเงี้ยแต่ดวงดูดวงส่วนตัวนะมันก็เหมือนการพูดถึงแนวทางที่มันอาจจะมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นใช้คำว่าแนวโน้มนะทุกคนเพราะว่าอนาคตมันก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราด้วยนั่นเองนะคะไม่อยากจะให้ไปเชื่อดวง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแบบเฮ้ยแกมันจะเกิดแบบนั้นจริงๆแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราด้วยนั่นเองนะคะทุกคนเพราะว่ามิวเรียนจบวิทย์มาใช่ไหมมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับในแง่ของเหตุและผลนะทุกคนมันก็ต้องมีอะไรมาพิสูจน์เป็นหลักฐานใช่ไหมไม่ได้แบบพูดลอยๆอยู่ดีก็ พูดขึ้นมาลอยๆว่ามันจะเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยคือมันต้องการการพิสูจน์นะคะทุกคนก็เลยคิดว่าอยากจะให้เอาไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเวลาดำเนินชีวิตก็แล้วกันนะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะแต่ก็ถ้าเขาบอกมาว่าควรระวังอะไรเงี้ยก็จะได้ระวังตัวเอาไว้นั่นเองนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนมันจะเกิดขึ้นก็จะหาวิธีแก้ไขว่าสามารถผ่อนหนักให้มันเป็นเบาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองปรึกษาพี่หมอลูกแก้วได้นั่นเองนะคะทุกคนแล้วถามว่าทำไมมิวคิดว่ามันตรงในขนาดนั้นเพราะว่าสิ่งที่พี่หมอลูกแก้วพูดมาอะไรอย่างเงี้ยคือมิวก็มีอาจารย์ที่เราเคารพเนาะแล้วเขาก็สามารถดูดวงดูดวงให้กับเราได้อันนั้นเป็นดูดวงแบบลายมือนะคะแต่ว่าพี่หมอลูกแก้วเนี่ยจะเป็นการดูดวงแบบใช้เขาเรียกอะไรโหราศาสตร์เรื่องของดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบเปิดไพ่นะทุกคนมันจะมีหลายสาขาที่เราของในแง่ดูดวงเนาะเขาก็จะเป็นการแบบวิเคราะห์แบบเชิงโหราศาสตร์วิเคราะห์แบบเป็นดาวดวงดาวอะไรเงี้ยไปนะคะแล้วก็เอาเวลาตกฟากของเราไปดูนั่นเองกับอีกอาจารย์ที่มีเคารพอะเออเขาจะดูลายมือใช่ไหมแล้วพี่หมอลูกแก้วนะพูดตรงกับที่อาจารย์ที่ดูลายมือของเราก็คือแบบตรงเป๊ะเลยก็เลยคิดว่าแบบ เฮ้ยมันใช่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือก็เลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่เออน่าสนใจนะคะในการแบบไปดูดวงแล้วก็ไปปรึกษาในครั้งนี้นั่นเองนะคะใครที่มีปัญหาหรือว่าอยากจะปรึกษาหรือว่าไม่มีที่พึ่งทางใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะคะก็สามารถลองไปดูกันได้นะสำหรับพี่หมอลูกแก้วนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวมิวจะทิ้งอ่ะช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ IG แล้วก็ Twitter นั่นเองนะคะคือเป็นหมอที่ค่อนข้างที่จะวัยรุ่นแล้วก็โซเชียลมากเลยนะคะสามารถไปติดตามช่องทางออนไลน์ต่างๆเขาได้นะคะแล้วก็ไปดูดวงเขาได้แล้วก็มี Line แอดด้วยนะอย่างที่บอกใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถไปแอดไลน์แล้วก็คุยกับเขาได้เลยนะคะเออทั้งหมดก็มีประมาณนี้ค่ะที่มิวจะมา มามอยทุกคนได้ฟังนะเกี่ยวกับการดูดวงครั้งแรกนั่นเองนะทุกคน นะคะก็มีความตื่นเต้นอยู่นิดหน่อยนะคะแต่ก็โอเคค่ะผ่านไปด้วยดีแล้วเราก็จะเอาคำที่พี่หมอบอกมานะคะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปนั่นเองนะคะทุกคน โอเคค่ะทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้ที่มิวมารีวิวทุกคนได้ฟังนะคะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ไปดูกันได้นะทุกคนมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดจริงๆนะคะ confirm แม่นค่ะแม่นไป